สวัสดีครับ เพื่อนๆ ชาวช่องเรารักรถไฟไทยนะครับ วันนี้ เรามาอยู่ที่ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสี่ อยู่ติดกันเนี่ยนะครับ ก็ เมื่อวานนี้ มีฝนไม่ทันนะครับ มีฝนไม่ทันวันนี้ก็ต้องมา เข้ามาเก็บใหม่นะครับ เละเลยนะครับ เมื่อวานนี้ฝนมาเยอะ นะครับ ช่วง พายุเข้าพอดีนะครับ เละ รถเข้าไม่ได้นะครับ ก็เลยเข้าไปเก็บภาพไม่ได้ นะครับ นายช่างเขาเดินเข้าไป ส่วนผมก็เก็บภาพอยู่แถวๆด้านนอกเนี่ย นะครับ เละนะครับ หนึ่งสองสาม เจอรถเทียบ ไหลพอดีนะครับ น่าจะ เอาแมคโครมาดึงนะครับ ไปไหนไม่ได้นะครับ วันนี้ ครึ้มนะบรรยากาศ เนี่ยนะครับ วันนี้เละนะครับ ก็เก็บภาพและการ ทำงานที่มันทุลักทุเลมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ไม่มี ชีวิตไม่มีอะไรที่มันจะโรยไปด้วยกลีบกุหลาบนะครับ ก็ลำบาก นะครับ รอแมคโครนะครับเพื่อนๆรถเทียบรอแมคโครแมคโครแมคโครมาดึง ก็ชม ไปเก็บภาพไม่ได้นะครับแล้วก็ เก็บรอบนอกเนี่ยนะครับ ชาวบ้าน แถวนี้ก็ทำข้าวโพดทำข้าว ข้าวกำลังออกรวงนะครับไม่ได้เข้าไป ไม่ได้ไปซูมไปไกลนะครับ เนี่ยมะเขือม่วงนะครับ นะครับก็ เก็บ วิวสวยๆนะครับวิว ธรรมชาติหน้างานเนี่ย นะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ครับเข้าไปไกลๆเดี๋ยวจะลงคลิปให้เพื่อนๆนะครับรอให้มันแห้งก่อนนะครับวันนี้ เก็บได้แค่นี้แหละไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ไปจะได้นะฮะ คนกวางที่ดินก็ขึ้นบ่ได้